สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เข้าสวนตัดชะอมเหมือนเดิม การทำสวนชะอมนะคะ เราตัดยอดได้แล้วเราก็ยังสามารถตอนกิ่ง ขายได้อีก แล้วก็ขยายพันธุ์ได้อีกไม่ต้องไปซื้อเนาะลดต้นทุน ปีหนึ่งเราจะต้องแต่งสาวให้กับชะอม เนี่ยค่ะ พอเราใกล้แต่งสาวแล้วเราก็ตอนกิ่งเขา ส่วนนี้เราก็จะแต่งสาวแล้วค่ะ แต่งสาวให้เขาเราเลยตอนกิ่ง ลุงตัดชะอมอยู่ทางนู้น ปีหนึ่งนะคะ เราจะต้องแต่งสาวให้เขา นี่ก็ใกล้เวลาแล้วค่ะ ส่วนนี้ที่เราจะต้องแต่งสาวให้เขา เราก็เลย ตอนชะอมไว้แล้วเราก็ ตัดออกไปแล้ว วิธีการตอนชะอมเนี่ยง่ายๆ แม่ตะวันทำคลิปไปแล้วเนาะ การตอนชะอมเนี่ยเราสามารถเอาไปจำหน่าย ขายได้แล้วก็ขยายพันธุ์เอง นะคะ แล้วชะอมเราก็ตัดยอดขายได้ ตอนกิ่งขายได้ เพื่อนๆใครที่มีสวนชะอมเนาะหรือว่าอยากทำ ก็ มันก็เป็นรายได้เสริม อีกทางหนึ่ง ตรงนั้นก็คือตะไคร้นะคะ ใครจะปลูกตะไคร้เสริมเป็น ผสมผสานทำสวนชะอมด้วยปลูกตะไคร้ด้วยทำหลายๆอย่าง ก็ได้นะคะเราจะได้มีรายได้หลายทาง นี่ค่ะเพื่อนๆชะอมที่เราตอนไว้ เนี่ยค่ะเราตัดออกมาแล้ว มีลูกค้าบางคนก็สั่งเอาไปบ้างแล้วค่ะถ้าเรา จะจำหน่ายเนาะนะ เพื่อนๆก็ ลองทำดูนะคะ แต่อันนี้แม่ตะวันก็ ทำเพราะเอามาขยายพันธุ์เองด้วยไม่ต้องไปซื้อเขาเราก็ลดต้นทุนเนี่ยค่ะ รากมัน แต่ก่อนเรามีจาก10ต้นแล้วเราก็ขยายมาแล้วก็มีหลายพันต้นเลย แล้วเราก็ขยายมาอีก นะคะถ้าใครจะทำเป็นรายได้เสริมเนาะ ตัดยอดแล้วเราก็ตอนขาย เป็นอาชีพเลยรายได้ก็ดีนะคะแต่หาแม่ตะวันแนะนำหาพันธุ์ให้มันดีหน่อยเนาะคนเขาซื้อไปมันจะได้ ผลผลิตที่ดี เนี่ยเพื่อนๆคะถ้าเกิดว่าเราไปซื้อที่เขาตอนแล้วแล้วมันยังออกรากไม่ค่อยเยอะนะคะไม่แน่ใจว่าปลูกแล้วมันจะตายหรือเปล่าเงี้ยถ้าเรา บางคน เห็นรากมันไม่ค่อยเยอะเนาะ เพื่อนๆก็เอาไปวางตรงน้ำแฉะๆนะคะ น้ำแฉะๆแล้วเดี๋ยวรากมันจะเดิน ออกมาอีกแล้วเราก็ไปปลูก หรือเรารอการทำร่องเนาะเราซื้อมาแล้วเรายังไม่ได้ ปลูกเราก็ไปวางไว้ตรงน้ำแฉะๆรากมันก็จะออกมาให้เราอีกเนี่ยค่ะ แม่ตะวันก็มาแนะนำเนาะสำหรับคนจะทำเป็น อาชีพค้าขายขายต้น ขายยอดต้นมันเนี่ยปีหนึ่งเราจะต้องแต่งต้น แล้วก็ตอนมันซะแล้วเราก็เอาไปจำหน่ายได้หรือเราจะขยายพันธุ์แล้วก็ลดต้นทุน นี่ค่ะ เช้านี้ตัดออกมาจากต้น เหงื่อออกเลยค่ะ เนี่ยแล้วแม่ตะวันก็เดี๋ยวจะรอ ทำร่องก็เลยเดี๋ยวจะไปวางตรงน้ำแฉะซะหน่อย ให้มันออกรากอีก ประมาณ 3-4 วันเราก็จะปลูกแล้วค่ะ นี่คือบวบเหลี่ยมนะคะเราปลูกไว้กินเนาะ เป็นผัก ผสมผสานไป คลองน้ำ อยู่หน้าบ้านค่ะ ทางนู้นเป็นถนน กั้นไปท้องนา เวลาไปท้องนาต้องขี่รถอ้อม ฝักลิ้นฟ้าเต็มเลยค่ะตอนนี้หน้าลิ้นฟ้าเนาะ กำลังออกเต็มเลย ตรงนั้นคือสวนชะมวงค่ะ ผสมผสานไว้เนาะ ตรงนี้ก็เป็น แปลงชะอม นี่ค่ะ ใครที่เข้ามาชมขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ